Preview. Preview. Preview.
ครูวัฒนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคน พบกับครูอุบลประถมพันธ์หรือครูมนอีกครั้งนะคะสำหรับรายวิชาการงานพื้นฐานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ก่อนที่เราจะไปทำการเรียนการสอนกันนะคะ เราต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะลูก อย่างเช่นอะไรบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะ อย่างเช่นหนังสือเรียนหนังสือแบบฝึกหัดวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ สมุดวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สามให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ และดินสอปากกายางลบไม้บรรทัด ดินสอสีนะคะ เวลาที่ครูนำเสนอ หรือในการเรียนการสอนมีรูปภาพให้นักเรียนวาดรูปและระบายสีให้สวยงามนะคะ เพื่อให้สะดวกและง่ายต่อการอ่านและอยากอ่านเพิ่มมากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ข้อที่เราจะต้องทำข้อตกลงกันที่เราจะลืมไม่ได้เสียเลยก็คือ เมื่อเข้าห้องเรียนออนไลน์แล้วนักเรียนควรทำยังไงคะลูก ถูกต้องแล้วค่ะ ควรปิดไมค์ก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อไม่ให้เสียงรบกวนเพื่อนในห้องและไม่พูดคุยกันนะคะทำการเรียนและตั้งใจเรียนทำแบบฝึกหัดหรือใบงานที่ครูให้ในคาบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วทำแล้วก็ต้องส่งงานให้ตรงเวลาด้วยค่ะสำหรับวันนี้พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการเรียนการสอนนะคะครูต้องขออนุญาตสำนักพิมพ์วัฒนาพาณิชย์นะคะ และขอขอบคุณที่ได้เอื้ออำนวยความสะดวกในเรื่องของ PowerPoint และสื่อการเรียนการสอนนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ จะแบ่งออกเป็นห้าเรื่องนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองครอบครัวและส่วนรวมค่ะ ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับห้าเรื่องด้วยกันนั่นก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือการเลือกใช้เสื้อผ้าค่ะ การทำความสะอาดรองเท้าและกระเป๋านักเรียน การปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือน การทำความสะอาดห้องเรียนค่ะ การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนนี่คือเรื่องที่เราจะเรียนกันทั้งห้าเรื่องเลยนะคะ ชั่วโมงที่สองค่ะ การเลือกใช้เสื้อผ้าค่ะ การงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองครอบครัวและส่วนรวมแผนการจัดการเรียนรู้ที่สองการเลือกใช้เสื้อผ้าเวลาเรียนหนึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้านักเรียนจะเลือกเสื้อผ้ามาสวมใส่นักเรียนจะเลือกเสื้อผ้าแบบใดเพราะอะไร หัวข้อที่หนึ่งก็คือการเลือกใช้เสื้อผ้า มาดูนะคะงานที่ครูให้ไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะบันทึกผลการสำรวจนะคะ เอาละค่ะบันทึกผลการสำรวจมาแล้วค่ะที่ครูไปสำรวจในบ้านของครูหรือห้องพักของครูนะคะก็จะมีรายการที่สำรวจได้คือหนึ่งเสื้อยืดแขนสั้น ของครูมีนะคะลูกสองเสื้อเชิ้ตของครูก็มีเหมือนกันค่ะสามกางเกงขายาวมีค่ะ สี่กางเกงขาสั้นครูก็มีค่ะเสื้อกันหนาวครูก็มีค่ะ หกชุดว่ายน้ำ ครูไม่มีเลยค่ะลูก เอาละค่ะนักเรียนนำคำถามที่เตรียมไว้แล้วคนละหนึ่งคำถามมาร่วมกันสนทนาค่ะ เสื้อผ้ามีความสำคัญอย่างไร หนึ่ง เพื่อปกปิดร่างกาย สอง ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น สาม ช่วยป้องกันแสงแดด สี่ ทำให้ผู้สวมใส่แลดูสวยงาม หลักการในการเลือกใช้เสื้อผ้าค่ะการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับตนเองจะทำให้น่ามองและช่วยเสริมบุคลิกภาพให้ดูดีซึ่งมีหลักการเลือกดังนี้ค่ะ เลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสีผิวค่ะ เป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะคนผิวขาว เลือกสวมใส่เสื้อผ้าได้ทุกสีขึ้นอยู่กับความชอบความเหมาะสมกับงานและสถานที่ค่ะ ต่อไปคนผิวสองสี เลือกสวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนได้ทุกสีเช่นสีชมพูสีเหลืองซึ่งจะทำให้แลดูอ่อนหวานมากขึ้นค่ะ ต่อไป คนผิวคล้ำ ควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีค่อนข้างอ่อนนะคะ ความควรหลีกเลี่ยงการสวมใส่เสื้อผ้าสีเข้มนะคะ เอาละค่ะ เลือกสีและลวดลายผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างมาดูกันนะคะ คนรูปร่างอ้วนควรสวมใส่เสื้อผ้า ที่มีสีเข้มเพื่อให้รูปร่างดูเล็กลง ผ้ามีลายดอกเล็กๆหรือมีเส้นลายแนวตั้งหรือแนวยาวเพื่อช่วยให้รูปร่างดูสูงขึ้น ต่อไปคนรูปร่างผอมค่ะ ควรเลือกใส่สวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนผ้าที่มีลายดอกใหญ่ๆหรือมีเส้นลายแนวขวางเพื่อให้รูปร่างดูใหญ่ขึ้นค่ะ ไม่ควรใส่เสื้อรัดรูป คนรูปร่างสูงใหญ่ควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเส้นลวดลายแนวขวางเพื่อให้รูปร่างดูเตี้ยลง ต่อไปคนรูปร่างเตี้ยควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเส้นลายแนวตั้งหรือแนวยาวเพื่อให้รูปร่างดูสูงและเพรียวขึ้นค่ะ ต่อไปการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับวัยของผู้สวมใส่ เอาละค่ะมาดูวัยเด็กค่ะ วัยพวกเราเลยใช่ไหมคะควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสมีลายการ์ตูนและสวมใส่สบาย ต่อไปวัยรุ่นค่ะ ควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสแบบสุภาพเคลื่อนไหวได้คล่องตัวคล่องแคล่ว ต่อไปวัยผู้ใหญ่ค่ะ ควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าสีเรียบๆมีลวดลายน้อยเพื่อให้ดูเรียบร้อยและมีบุคลิกภาพที่ดีค่ะ การจัดเก็บเสื้อผ้าค่ะ ควรจัดเก็บเสื้อผ้าในบริเวณที่สะอาดแห้งไม่มีแมลง หรือเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าและปิดตู้ให้มิดชิดค่ะ ต่อไปมาดู บูรณาการอาเซียนของเรากันบ้างค่ะ ผู้หญิงชาวมาเลนิยมแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสดใสมีลวดลายใบไม้และดอกไม้สลับสีกัน คำถามทบทวนความรู้ค่ะ เสื้อผ้าแบบใดเหมาะสมกับคนรูปร่างเตี้ยและ มีสีผิวคล้ำ ตอบก็คือเสื้อผ้าที่มีเส้นลายแนวยาวและมีสีค่อนข้างอ่อนค่ะ การเลือกใช้เสื้อผ้าการเลือกใช้เสื้อผ้าเป็นการทำงานเพื่อช่วย เหลือตนเองโดยเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสีผิวเลือกสีและลวดลายผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างวัยหรืออายุของผู้สวมใส่เพื่อให้แลดูมีบุคลิกภาพที่ดีค่ะ ต่อไปมอบหมายงานค่ะ เหมือนเดิมนะคะให้นักเรียนไปศึกษาวิธีการทำความสะอาดรองเท้าแตะจากหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน้าที่หกค่ะลงมือปฏิบัติและบันทึกผลค่ะ ให้นักเรียนตั้งคำถามที่สงสัยเกี่ยวกับวิธีการทำความสะอาดรองเท้าแตะคนละหนึ่งคำถาม เพื่อนำมาร่วมกันสนทนาในการเรียนครั้งต่อไปค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับการเลือกใช้เสื้อผ้านะคะ นักเรียนพอจะสรุปให้ครูฟังได้ไหมคะว่า การเลือกใช้เสื้อผ้านักเรียนควรจะเลือกอย่างไรคะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การเลือกใช้เสื้อผ้านะคะ ก็ควรจะเป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง โดยเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสีผิวนะคะ เลือกสีและลวดลายผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่าง วัย หรืออายุของผู้สวมใส่ค่ะ เพื่อให้แลดูมีบุคลิกภาพที่ดีนั่นเองค่ะสำหรับครูบนก็มาถึงช่วงสุดท้ายของชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ